ไม่ต้องเตือกฟังกูครับพี่ ของเราเว้ย สบายใจได้ มีเรื่อง100% งงนี่มึงก็งงดิ
แต่ว่าแต่ก็มาติ
เหี้ยมึงเอาตัวกูตัวกูไหม ไม่กูชอบหมาหมูเว้ย
ไม่พี่จะกิน
เฮ้ย
วันนี้แสงเขาก็ดูหนังทั้งวัน
โอ้โห พาเพื่อนมาเยอะเลย มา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 กินก่อนพี่ของเหลือเต็มเลยมากินเดย์ก่อนเลย
มันไม่ค่อยเย็น ปล่อยให้มันเย็น
มามามาเข้ามาเข้ามาเอาเลยโอ้โหนั่งนั่งนั่งเลยพวกกันทั้งนั้น
น้ำหน่อยยังไม่กินน้ำ
กู พวกมึง กูมีเรื่องจะปรึกษาพวกมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนยังไม่ต้องภาษาเลยโถเพื่อนมาเยอะ เพื่อนพี่หน้าแก่แก่ ไม่ได้แก่ธรรมดานะแก่แก่ พี่กินหอยแครงหอยแครงนะกินมากๆบำรุงเลือด
เอา ฮัลโหล
ไอ้ขี้
ไม่อยู่
ปืน
อยู่บ้านพ่อเลย
เดี๋ยวไปด่าพี่
แกล้งตายเลย
กิน KFC อยู่ใกล้จะหมดละ
พี่มันแกล้ง
เปิดเองเลย โอเคแค่นี้แหละ กินเสร็จก็เข้าแล้ว
นี่พวกมึงกวนส้นตีนกูทุกคนเลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ไว้เงียบ
กวนตีนอ่ะกวนตีน
นิ่ง
กวนตีน กวนตีนที่แปะ งานนี้
กูบอกให้นิ่ง ได้
ไปถามคนอื่น
มึงคนเดียวเลยไอ้เตี้ย หัวเราะจนได้เรื่อง
มึงโทษกูได้ยังไงอะพี่ มึงด่าไอ้แสบนู่นเป็นคนหาตีนมาให้อะ
อ๋อพูดอย่างนี้พูดอย่างนี้ กูขึ้นไปร้องเพลงจะมาคงดูก็ต้องกูว่าตบมือให้กูเป็นกำลังใจให้กูแบบว่าเพลงเลยกูคงดูตั้งก็ชอบอะกูอะ
ดราม่าแตก
สนใจอะไรวะไอ้นิด อย่างมากมึงก็อดแดก
มีแต่ผู้ชาย
มึงเชื่อกู ยังไงเขาก็รักมึงมากกว่า
มันก็ไม่แน่หรอกพี่
เอากัดเนาะ
ฉันไม่มีอะไรชนะมันสักอย่าง
เออไม่เป็นไรกินก่อนเนาะ รีบกินแม่กลับไปดูมากต่อ
พี่เรานิ้วก้อยมาดิ
เหมือนกันนะ เพราะว่า
ทำไม
ไม่เคยมีใครซื้ออะไรมาชอบ
เนี่ยยังเปล่า ตัวเองอ่ะ
เอานิ้วก้อยมาสิ
เอาอ้วนเนี่ยค่ะ
ไม่แน่นะ
กินโต
แล้วเรานิ้วก้อยมาเนี่ย
กินข้าวพวกพี่มา เราอะไรไปไหนมา
มันจะยาวกว่า
มาขอโทษ
อิ่มยังเอาหลบสารที่ไก่ทิ้งแล้วอิ่มยังแหละ
อยากว่าจะมาให้อ่ะ
กินสิ
ไม่เอาอ่ะ เก็บไว้เถอะ
ว่าแล้วต้องไม่ชอบดอกไม้ ไม่เป็นไรวันหลังสวยเอาขนมมาให้ดีกว่า
ดึกแล้ว ขับรถกลับบ้านดีๆนะ
เป็นอะไรอีกอ่ะ
ใส่จะเมาหมัดนะ
โอ๊ย เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
ก็บอกไม่ได้เป็นอะไรไง
ไม่จริงอ่ะ ทำมืออย่างนี้ก่อน
ง่วงแล้ว
แป๊บเดียว ทำมืออย่างนี้ก่อน สมมุติว่านี่เป็นเกาะสองเกาะนะ เกาะนี้มีกระต่ายตัวผู้ อีกเกาะหนึ่งมีกระต่ายตัวเมีย ตรงกลางนี้มันเป็นทะเลนะ และในทะเลก็มีปลาฉลามตัวเบ้อเลย ทำยังไงกระต่ายตัวผู้ถึงจะข้ามไปหากระต่ายตัวเมียได้
ก็โดดข้ามไปเลย
จะบ้าเหรอ กระต่ายนะ กระโดดไปเกิดมาตกน้ำปลาฉลามก็แดกพอดีเด็
งั้นก็หุบแม่งเลย
จะบ้าเหรอทุเรศเกาะบ้านไหนมันหุบได้วะ
ยังไงล่ะ
ก็ทำอย่างนี้ กระต่ายตัวผู้ มันก็เดิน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 ข้ามไปหากระต่ายตัวเมียไง
ไอเด็กบ้า
ใครเด็ก ตัวเด็กกว่าเขาตั้งเยอะ เป็นหาอะไรเราก็ไม่รู้
ก็สวยอะแหละ
สวยทำไม
พอมา
โอ้โห
กลับบ้าน
เป็นวัน
ไม่ต้องเลย
ชุดข้านี่หว่า
มั่วไม่ใช่ชุดสาม
ฮะ
ชุดสามไม่ใช่ชุดสอง
มันก็เหมือนเนี่ย
เออเหมือนเก ตุ้ม
รีบกินเลยสองเนี่ย ใส่จานหนึ่งไม่กินไม่กินสักอย่าง
มันขาย ไอ้ที่มันขายลูกชิ้น
ไอ้นิด โอกาสมาถึงแล้วเว้ย โอกาสนี้แหละ มึงเห็นไหม งานจังหวัดเว้ยเขามีต่อยมวย ต่อยแพ้ชนะไม่สำคัญเว้ย ขอให้ต่อยทุกประเภท มึงมีโอกาสได้ต่อยถ่ายทอดสดเลยนะเว้ย แล้วไง ออกทีวี มึงไม่อยากได้ตังค์หรือไง
ขายก๋วยเตี๋ยวก็ได้ตังค์ อายใครก็ไม่อาย ลูกค้าเนี่ย ตัดสินให้ชนะขาดลอยเลยพี่
ทุย ลูกค้าอยากเอาดอกอย่างนี้เหรอฮะมึงไม่อยากให้พ่อไอ้สวยเนี่ยยอมรับในตัวมึงเหรอ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะมึงไม่อยากให้ไอ้สวยเนี่ยภูมิใจในตัวมึงใช่ไหม
แล้วถ้าฉันแพ้อีกอะ
งานเนี่ยไม่มีแพ้หรอก
เฮ้ยไปทะเลาะที่อื่นกูจะแดกก๋วยเตี๋ยว
มึงน่ะไปแดกที่อื่นกูจะทะเลาะกัน
อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวมึงไม่ได้กินแล้วล่ะ
ข้าวอะไรอีกเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้วแหละ
ไม่เข็ดเลยนะมึง
ไม่นั่งตักแม่นะ
จำไว้นะเว้ย ไม่มีใครจะมาขัดขวางการเดินทางของดวงดาวได้หรอกไอ้นิด
หนาวหนาวหนาว
แล้วที่พี่เราคว่ำมา
หนาวเหรอ นี่มันจะร้อนนะเนี่ย
น้องมันหนาว
หนาวเหรอลูก
น้องมันขี้หนาว
ว่าไงจะเอาอะไรดี
เอาเดี๋ยวตาหลีแอร์ก่อน
เพื่อนผมน่ะเป็นนักมวย
ไม่ต้องเหลียวไว้ให้มานั่งเนอะตอบมานั่งโน้นไป
เออไปนั่งตรงที่แสนป่ะ
นั่งตรงพี่แสนนู่นไป
ผมอยากเป็นนักมวยไม่อยาก
คนละครึ่ง
เฮ้ยกินกันยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยอันนี้ของใครอ่ะเนี่ยโอ้โห เออหนูไม่กินไม่หมดอ่ะ
ไปลองใช้ดู
มาแล้ว
ทำไมกินช้าจังอ่ะ
เย็น เย็นหนาวเย็นเย็นหนาวเย็น
เหล็ก
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
ตาตากินนะ
โอ้สุดยอด หามานานแล้วครับ ธูป9 ดอก เทียน9 เล่ม เช้าให้ข้าว เย็นให้น้ำ บอกเหล็กไหลเอ้ย อยู่กับพ่อเถอะลูก เหล็กไหลเอ้ย อยู่กับแม่เถอะลูก แค่เนี้ย ฟันก็ไม่เข้า แทงก็ไม่ทะลุ ใครก็เอาไม่ลง
ขนาดนั้นเลยอ่ะ
ถ้ามึงไม่เชื่อ กูจะลองให้มึงดู เฮ้ย เนี่ยทำอะไรเนี่ย จะแทงให้มึงดูไงว่าเข้าเว้ย เฮียแทงผมไม่เข้าหรอก ผมสักมาเต็มหลังเลย
คุย แน่ที่แท้ก็ปอดแหก
มึงลองไหมล่ะ
มึงท้าใครพี่
กูท้ามึงอ่ะ มึงกล้าเปล่า
กูไม่กล้า มีอะไรไหมแน่จริงเหรอพี่หนอมาล่ะ
เฮ้ย กูลองให้มึงดูเอง มึงแทงมาเลย ตรงไหนก็ได้
เข้าโรงพยาบาล100%
แทงมาเลย อืม อืม กูเป็นไรไหม แทงให้มิด
เข้าโรงพยาบาล100% เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ ไม่บอกหรือไม่จริงวะน่ะ
เฮ้ย
ไม่จริง แต่เขาแค่เพิ่มจากชิ้นเลือดมาให้
ขอคิดดูก่อนครับ พวกมึงคิดกันไปก่อนก็แล้วกัน
เป็นอมตะนี่หว่า
ไปทำแผล
ตายได้ไง ตายนี่เหรอแขนไม่ได้ เลือด ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลือด
พ่อจะอคติอะไร
แล้วเลือดออกได้ไง ไม่ไงโดนแทงแต่เราไม่เจ็บอะไรเลย
พ่อน่ะชกมวยมาตลอดชีวิต สุดท้ายพ่อเหลืออะไรมั่ง ชักหน้ายังไม่ถึงหลังเลย
ไม่หยุด
สวย
เอาสวยไปแล้ว
ก๋วย ก๋วย
ก๋วยเตี๋ยว หนูเหม็นปาก
เนื้อชิ้นนี้เนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะขยายตัวแล้วก็ไปกดทับเส้นประสาทส่วนรับรู้ในการ